คิดยังไงกับผู้ปกครองที่บังคับให้ลูกทำอาชีพที่ผู้ปกครองชอบคะ
มาแล้วคำถามจะถามพวกเราด้วย
ใครตอบได้ไม่ให้อะไรเลย มาเริ่มที่หนูก่อนมาโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นครูค่ะ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
แล้วน้องล่ะอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นหมอ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากเป็นหมอ
นี่ต้องถามคนสวยของเราโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ อยากเป็นคุณครูทำไม ชอบเป็นคุณครูจะดุโตมาเป็นคุณครูแล้วจะดุนักเรียนไหมคะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อนางสาวมันชนกค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงยิ่งมาค่ะ
หนูชื่อนางสาวขวัญชนกค่ะ
หนูชื่อนางสาวนีรนุชค่ะ
พวกหนูเป็นตัวแทนสภาจากโรงเรียนอนุบาลปงมะผ้าค่ะ
วันนี้พวกเราลงพื้นที่มาบ้านหนองตองค่ะ
มาสัมภาษณ์ผู้ปกครองเกี่ยวกับเรื่องสิทธิเด็กค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้ว
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
พวกหนูเป็นตัวแทนจากสภาโรงเรียนอนุบาลปงมะผ้านะคะ วันนี้มีคำถามจะมาถามเรื่องสิทธิเด็กอะค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือโตมาเนี่ยคุณแม่อยากให้ลูกทำอาชีพอะไรคะ
อยากให้เป็นทนายความกับคุณหมอ
แล้วข้อที่สองคือเพราะอะไรถึงอยากให้ลูกเป็นทนายความกับคุณหมอคะ
ที่เป็นทนายนี่คือจะได้ช่วย เรา คนดอยด้วยกัน ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่มีเงินมีปัญหาอย่างเงี้ยเราจะไม่มีสิทธิ์สู้เขาได้ เพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปจ้างทนาย ถ้าเราเป็นทนายเราสามารถไปช่วยเขา เพราะว่าเราเป็นชาวเขาด้วยกัน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินหรือว่าขอแบบ ยังไงอะ ไปช่วยแบบ ไม่ต้องเสียเงิน
ลดค่าใช้จ่าย
ใช่ เพราะเราเป็นชาวเขาด้วยกัน จะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วเราก็จะได้ไม่โดนเขาเอาเปรียบ
แล้วข้อที่3สมมติถ้าลูกคุณแม่โตขึ้นแล้วไม่ทำอาชีพอย่างที่คุณแม่หวัง คุณแม่จะทำยังไงคะ
ถ้าลูกคิดว่าที่คุณแม่เลือกอาชีพให้ลูกอาจจะไม่ชอบใช่ไหม ให้ลูกไปเลือกอาชีพที่ลูกชอบ แต่ว่าขอให้ลูกทำให้ได้ประสบความสำเร็จให้ได้แม่ก็ภูมิใจ
เราสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลบางมะผ้าขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพวกหนูเป็นตัวแทนจากสภาโรงเรียนอนุบาลปงมะผ้านะคะ วันนี้จะมาถามคำถามเรื่องสิทธิเด็กอะค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือ คุณพ่อเนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากให้ลูกเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
ใฝ่ฝันอาชีพนี้ คุณพ่อนี่ไม่บังคับแล้วแต่แกจะ เป็นอาชีพอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกชอบแค่นั้นพอ ถ้าอาชีพที่มันเป็นอาชีพสุจริตที่แรกก็เป็นสิ่งที่ดีนี่อาชีพที่ดีนี่ไม่ผิดกฎหมายนี่ไม่บังคับ
ยังไงกับพ่อแม่ที่ชอบบังคับลูกว่าแบบคนทำอาชีพนี้นะ อาชีพนู้นนะเนี่ยคะ
อันนี้มันอยู่ความคิดความส่วนตัวส่วนบุคคล ความนิยมชื่นชอบในความคิดของตัวเอง
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากสภาโรงเรียนอนุบาลปางมะผ้านะคะ วันนี้จะมาถามเรื่องสิทธิเด็กสัก 2-3 ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งก็คือคุณแม่เนี่ยใฝ่ฝันว่าอยากให้ลูกเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
อะไรก็ได้ค่ะที่ตัวลูกชอบ
แล้วข้อที่สองก็คือคิดยังไงกับผู้ปกครองที่เขาบังคับลูกคะ
ไม่ควรฝืนใจ บังคับเนาะ ที่เหลือตัว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกหนูเนี่ยเป็นตัวแทนสภาจากโรงเรียนอนุบาลปางมะผ้านะคะ วันนี้จะมาถามเรื่องสิทธิเด็ก คือข้อที่หนึ่งเนี่ยจะถามว่าคุณแม่เนี่ยอยากให้ลูกๆเนี่ยทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะ อยากในใจนะคะ คืออยากให้ลูกเป็นครูมากกว่า หรือไม่ก็เป็นไอ ตำรวจหรือบุรุษพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นอาชีพที่แบบมั่นคงแล้วก็คือถ้าเกิดเป็นครูใช่ไหมคะคือแบบ จะได้สอนแบบเด็ก แถวเนี่ยชนบทแบบ คือแบบเด็กที่ด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าลูกของคุณแม่ไม่ทำอาชีพตามที่คุณแม่หวังคุณแม่จะบังคับไหมคะ
ไม่ค่ะ ก็แล้วแต่เขานะคะ คือถ้าแบบถ้าบังคับเขานะคะ คือแบบเหมือนไปกดดันเขาอะค่ะ แล้วก็คือแบบ ไปทำให้บังคับให้เขาไปทำไออาชีพที่เขาไม่อยากจะทำอะแล้ว คือเขาอะจะทำไม่ดีด้วยแล้วก็คือแบบ เหมือนไปกดดันเขาอะค่ะ
แล้วคิดยังไงกับพ่อแม่ที่บังคับลูกคะ
กดดันลูกอะเนาะคือ ไม่น่าทำแบบนี้ค่ะคือแบบไม่อยากเป็นแล้วไปบังคับเขาคือแบบ เด็กมันจะทำออกมาไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพวกหนูเป็นสภาตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลปางมะผ้านะคะ วันนี้จะมาถามเรื่องสิทธิเด็กก็คือข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณพ่อเนี่ยโตมาเนี่ยอยากให้ลูกเนี่ยเป็นทำอาชีพอะไรคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของลูกๆ ถ้าลูกๆจะเรียนไปด้านไหนจะด้านหมอด้านอาชีพด้านสาย ศิลป์สายอะไรที่ การเรียนที่ตนจะถนัด แต่พ่อแม่ก็จะไม่บังคับไปได้เพราะว่า ในความสามารถของเด็กแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน แล้วก็จะไม่เท่าเทียมกันดังนั้นแต่ละคนเด็กจะต้องพึ่งพาด้วยความสามารถของตัวเองที่จะเข้าไปเรียนแต่ละโรงเรียนหรือว่าแต่ละสถานะที่เราไปสอบติด คือทางพ่อแม่ผู้ปกครองจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ตัดสินใจแทนได้เพียงแต่ว่าเด็กๆจะต้องไปเรียนแล้วก็เอาความสามารถของตัวเองเนี่ยเอาไปต่อยอดกับ ในระดับที่จะขึ้นไปอีกสูงหนึ่งนะ ถ้าเป็นความคิดเห็นของผู้ใหญ่ก็คือจะไม่จะบังคับอะไรสักอย่างคือเรา support ด้านการเงินด้านที่อยู่อาศัยด้านหอที่ไปเรียนต่อ ถ้าการเรียนหรือการศึกษาของเด็กขึ้นอยู่กับของเด็กว่า ถนัดสายไหน อาชีพไหนหรือว่าเก่งด้านไหน ครับ
แล้วคุณพ่อคิดยังไงกับการที่พ่อแม่บังคับลูกตัวเองคะ
ถ้าอาจจะเป็นบางคับของพ่อแม่ในบางคนก็ ผู้ใหญ่ก็อาจจะตัดสินใจจะไม่ได้ว่าเขาคงจะชอบไปให้ลูกแบบไหนของลูกของบุตรตัวเอง แต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ยคือจะไม่บังคับให้ไปทางที่พ่อแม่จะต้องการ แต่ว่าด้วยต้องการที่ว่าเด็กแต่ละคนจะมีความสามารถของตัวเองว่าจะเรียนไปทางไหน
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้ไปสอบถามผู้ปกครองกันมาแล้วนะคะ ว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
แต่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมไปดูใต้คอมเมนต์นะคะ
<laughs>